ฮะลุงถามหน่อยสิอะไรเข้าฝัน
เอาไหม
อะไร
เอาไหมก๋วยเตี๋ยวหรือเอาไหม
อะไรเข้าฝันนะ
มันจะตกนะมันจะตก
ไหนลุงกินด้วยสิ ไหนส้มตำเรื่องนี้ครับผมส้มตำกัน ยังไม่มีเลย
หมดแล้ว
โอ้โหแล้วยังไม่มีเลย
เอาใหม่มะ มันเบี้ย
ส้มตำหน่อไม้
เอาหมูไหม ไม่เอาหมูแล้วเอาแต่
ต้มไก่ บู๊เดี๋ยวกินไหม
อ๋อลูก โอ้กินหมดนี่ก็เก่ง
อย่าชิมน้ำเว้นไป น้ำเว้นยัง
นอนแล้วเมื่อยกันนอนแล้วเนาะ
โอ้เมื่อยจะนอนแล้ว หนาบูดมากเลยวะ โอ้จะได้จะได้เมื่อบานแล้วทีละ
นี่ไม่ทำเลยเลย นั่นทำเผลอเลย
อะไรคือเพลอวะ อะไรคืออะไรคือเพลอลูก อะไรคือเพลอแอดมิน
ว่าใจ มานั่งที่นั่นที่ย่า
ไม่เป็นเผลอนั่งเลยไม่เป็นไร
อันนี้ก็กินบ่เอิญเนาะแต่บางกุกกอกเนาะ เฮ้ยกูเบลอวะ
ยามันหมด
ถ้าเรานั่งน้ำลายไหลอยู่อ่ะพี่แอนอ่ะ พี่แอน
เออ
ต้มไก่ต้มไก่
เออเออเออ
ต้มไก่แซ่บๆพี่แอน
เออเออเออ
อะไร
อืม
มีเอาไหม
ไว้ไว้หล่นแล้วหล่นแล้วอ่ะ
ไม่เอาลูกเอาใหม่อันใหม่
เอาอันใหม่ลูกเอาเอาเอาไปใส่เอาไปใส่ทิ้งไปเอาไปใส่ทิ้งไป
เอามามันนี้ก่อนแล้วค่อยล้างมั้ยเอามานี่ก่อน
เนี่ยเอาอันใหม่เผ็ดๆนี่ลูกอ่ะ เนี่ยลุงจุ่มแล้วลูกลุงจุ่มให้มันเผ็ดแล้วเนี่ย เออเอาป่ะ ไหว แล้วตกลงจะกินหรือจะทิ้งอ่ะ
ไม่กินแบบนี้เลย
อ๋อกินแบบนี้เลย เอ้ย
มามาแม่ครัว
เอ้ยเฮ้ย
น้องมินหม่ำเก่งจัง
ดู
กินแล้วนะ
เอ๊ะบ้า
อืมดูดูดู
กินแล้ว
โอ้โอ้ขอโทษ เดี๋ยวลุงโกถ่ายคลิปก่อน
เออ
โอ้ ลุงโกขอถ่ายคลิปก่อนนะ
อะไรเนี่ย
มดหัวมดหัว
โอ้โหน่ากินมาก
โดนหนีบแล้ว
ลุงโกถ่ายคลิปก่อนลุงโกทำงานก่อนนะ
เอาไปไม่เป็นละไปเอา เอาโดนละไป
โทษจ้า
อืม
เอ้าทำไมของใครแปลกกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
อืม
ของเปรี้ยว
อ๋อเปรี้ยวเหรอแล้วนี่ของใครอีกเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ของใครเนี่ย
ของแอดมินหน่อยของแอดมินหน่อย
อันนี้ของใครเนี่ย
เราไม่กินนะ
อันนี้ของใครเนี่ย
ของใคร
ไม่รู้ครับ
ถ่ายหนูด้วยถ่ายหนูด้วย
ถ่ายหนูด้วย
แล้วไม่ถ่ายหนูอ่ะเราถ่ายคลิปแต่ไม่ถ่ายหนู
ไหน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  กินอะไรอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวกับแม่เปรี้ยวเหรอ อ่ะขอดูซิขอดูซิอ่าดูซิ
ถ่ายเขาต้องดูด้วย
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
นี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายในมือเขาดิ
เห็นไหมเห็นไหม
จะไปตั้งมุมไหน
อร่อยค่ะบอกดิ
อืม
แซ่บปะ
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวหัวโขกโต๊ะเหรอ
โอ้ดูดูเขาดูดดิ
เดียวกันนะ
อร่อยป่ะ
น้ำได้ไหม
อร่อยป่ะ
พุดเข้าไปเลยอ่ะ
อร่อยป่ะ
แล้วมันจะหยิบตาตับ
เหลือไว้สัก
อืม
โอ้อันนี้ก็กินบ่เอิญบ่ปากบ่เบาเด้อเนี่ย โอ้แต่บัง กินแล้วก็เมื่อเด้อ เออถ้าบังกกอก
กินพ่อ
ไปมึน
เออเสื้อแดงสองคนนี่ก็กินแล้วก็พากันเมื่อเด้อ
ไปมึนไปมึน อ่ะนี่น่ะน่าอร่อยแล้วเนี่ยย่าตักเอาไม่เอาน้
อยู่เป็นภาระ สัญญาเรากินน้อย
ำหัวแซ่บ ยังมาคนตำนี่ไม่ได้กินเลยนะ
รัวมือไปจับแล้ว
มื้อเที่ยงของทีมช่าง
จับกับข้าวนะรู้ไหมมีบุญหิวมีบุญหิว เดี๋ยวเดี๋ยวจะ เอาข้าวมาคลุก คลุกให้มีบุญ
เอามากินแม่ส้มตำ
เออ กินเลย โอ้เพิ่งกินข้าวเช้าไปเมื่อกี้
ไปลูก
อันนี้โคหมูย่างคือหั่นจากนี้มาเลยนะป้า
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรถ้ามันอยู่นั่นแหละ
หั่นจากคอมาเลย
มีไม่ต้องยุ่งก็ได้มีบุญ
แต่ไม่ต้องมาจับมันนะ
ทันละ
ไม่รับสาย
ไม่รับ ฝั่งนู้นเป็นเลยสวนสัตว์นะคะทุกคน มุ่นเขาไปยังนอก
ที่จริงเขาจะมาตรงมาบอกเขาเลยนะ
อันนี้ไหนอะไรค่ะ ตรงไหนอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ร้านคือ ร้านลุงช่างคืออะไร
เดี๋ยวอะไร
บัฟบัฟฟาโลคืออะไรนะ บัฟฟาโลคืออะไรอาจารย์ว่าอะไรบ้าง น่ากลัวมาก ร้านอะไรนะมิน
จะอารมณ์
ก็หลายนะ
ดูอะไรคะ ทำไมเรานั่งตรงนี้อะไรไม่เคยเต็มตักเลยนะ เป็นอยู่ริม นั่งของมันถึงเต็มแล้ว กินมีขนาด ก็ที่สอง ลูกก็นั่งง่าย
หลานใหญ่กว่าแล้ว
พ่อกับ
แม่น่ะมีดได้ละละมันละหดลง มันละน้อยลงนะดูเว้ย
ป้าแอนมัมมัม
เออ กินเลยป้าแอนน่ะกินข้าวอิ่มแล้ว กินข้าวตอนเที่ยงแล้วเมื่อกี้เช้า สงสัยจะไปหิวตอนนู่นสี่โมงแรงนั่นข้าวเที่ยง กินไปลูกตักข้าวกินตักกินเลย
เริ่มแซ่บแล้วทุกคน
อันนี้มันแบบนี้
เออ ต้องเอาซ่อมดิซ่อม ซ่อม
ให้ลุงใช่ป่ะ หนูจะเอาอะไรอ่ะ
ช้อนช้อนไปตักอะไรมาไม่ใส่ลูกไม่ใส่
หนูเอาไปตักอะไรมาลูก
ไม่เอาไม่เอาหนูไปเอามาจากไหน
ไปเอามาจาก
นี่ไงเอาช้อนอันนี้เปล่านี่ โอ้ย พูดในเทสตรงเนี้ย
อร่อยอร่อยเลยอร่อยอร่อย
จะไปยืมมาจากวัดดิป้า
นี่แหละไม่ต้องหุงหลายรอบ ไม่ต้องหุงหลายรอบเลย
ป้าจะไปยืมมาจากวัดดิป้า
นี่กลับมาลูก
จะไปยืมมาจากวัดบ่ ไปยืมมาตะวัดบ่ก็ถามนี่ละ
เอา
ไปยืมวัดมาบ่
นางสิบสองลูกหลายก็เลยหุงเสมอใหญ่
เนี่ยผักมือเที่ยงของทีมช่างนะคะเราทุกคนนะคะ มาทานข้าวค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ โอ้
พี่บุญอยู่ไหน ไปแล้วเหรอ
ตักข้าวก่อน
ฮะ
เราอยากมีบุญอยู่บ่แบ่งให้เราเนี่ย
วาสนาคือสิบ่มีเหรอล่ะ
เอาแบ่งให้เราเนี่ยเราอยากมีบุญ
รู้ดิมันจางมันเข้มบ่ชิ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดี